ฮ็ดหยังก่อมื้อนี่
เออ
สิวิ่งออกกำลังกายมึง
จะแก้บนใช่ไหม
แก้บนแม่
คำเตือนช่องนี้เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกชนิด แม่นคักเนาะเลขเจ้าเนี่ย
ของแท้
โอ้
เออ แม่นอีหลี
โห
อีหลีของแท้อีหลีเลยอ่ะ
โอ
ปูให้อีห้ลีอ่ะ
โอ้ขนคิงลุก
ครับ
อุ้ย
งวดที่เท่าไหร่นะเจ๊
วันที่สาม
งวดที่สามแล้ว
เมน
ที่ว่าเราส่องกันตอนทำพิธีนะ
นั่นละอยู่ตรงนั้นละ
มีหลายช่องมาทำเยอะมากนะเจ๊นะ
แมนเมื่อกี้ก็ไปก้อนสิออกก็ไปได้ตัวเดียวกันคือเก่าก็ยังเห็นคือเก่าพอได้เห็นคือเก่า
บ้า โอ้
พอได้เห็นแล้วไหม
เออไหนยกให้ดูหน่อยด้วยตัวไหน
นี่
นั่นถ้าไม่ตัดนี่ก็คือไม่ได้เลยนะนี่
อืม
แต่มันออกตัวกลับนะเจ๊นะก็ถือว่าเข้าอยู่นะป๊าด
ใช่ ก็ก็ต้องกลับด้วยเลยเนาะซื้อ
ใช่
แมน
หวยก็ได้ไม่กลับก็ตับแตกกันเนาะเออก็ต้อืงกลับอยู่แล้ว
ใช่ใช่ อ ม ไหนหันมาทางนี้นิดนึงเจ๊
ค่ะ
ป๊าดแม่นคักเนาะเจ๊เนาะ
งวดใดจักงวดอะเจ้
สาม
โอ้ย
สามงวดแล้ว
ดีใจน้ำเนาะ
อืมเอาลงครับ เอาลงก่อน
ปู่ย่าเฮานี่แน่นอนอีหลีสิเฮ็ดจักรอบ
แมน สิบรอบ
เอาหันหลังไปบอกปูก่อน
เอาเดี๋ยวเด้อบัดนี้ไป
หันหลังบอกปูก่อน
เออถอยลงมาอีกแล้ว
จะแก้บนใช่ไหมเจ๊
นี่ลูกกันแก้โบแรกสิบรอบเด้อ
ตัก อ่าไปเลยครับไป โอ้โอเจนุชวิ่งแก้บนนะ เอฟ ซี นะ
เอา
สิบรอบนะครับผม
อ่านใครที่อยากจะมาบนก็ได้เนาะ
ใครอยากมาบนก็ได้ครับผม
ใช่ปู่เขาชอบบนนะ
อ
ถ้าบนได้ส่วนมากแกได้หนึ่ง
ื ม เอาดังๆดังๆเอ้ ย เอาหนึ่งรอบแล้วเอา
โอ้ยจอยคิ้วก้นขี้ดากไป
กางเกงจะหลุดแล้วเจ๊
เอ้ย
หนึ่งรอบแล้วนะครับผมเย้สองรอบ
สองรอบมา
เอาใครจะว่าบ้าก็ยอมแล้วตอนนี้เนาะถือเลขเนาะ
อยาก เป็นลมแล้วห้องก็ได้สองรอบ
สองรอบอย่าเพิ่งเป็นลมนะเจ๊
เอาเท่าไหร่
เย่สาม
ปล่อยลงวัดนี้
เอาน้ำมาให้เจ๊นุชหน่อยนะ
เอาหน้าไม่ยินุดแก่เป็นลมได้ลูก
สามแล้วนะครับผม เหนื่อยก็พักนะเจ๊เด้อเดี๋ยวเป็นลมเด้อ
มาเลยโอ้ดักเฮียด้วยติ
เฮียเฮียดักดักดักเฮ้
เท่าไหร่แล้ว
สี่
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 ยังมันเครื่องเอาอีกเอาอีก
จริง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 
โอ้ยหนัก
เอาเอา
เอาเอา
มาแล้วเอาแล้วเอาละสี่แล้วห้าแล้ว
กินน้ำก่อน
เออ
โอ้หา
ห้าเอาเอากินน้ำก่อนเจ๊กินน้ำก่อนห้ารอบห้ารอบแล้ว
กินหลายเด้อมันสิจุก อย่ากินหลายมันสิจุกพักก่อน
โอ้ ลมจะใส่
ยังอีกอ่านรอบเย่
อันนี้เป็นการแก้บนเนาะ เอฟ ซี เนาะ
เออ
ครับเอาเป็นการแก้บนนะหรือว่าใครอยากจะโดดน้ำก็ได้นะบางคนบนโดดน้ำก็ได้นะฮะ
อาจจะแม่นมากยังว่าโดดน้ำมื้อนั้นก็ได้ไปโดดมื้อนี้งวดนี้เบิกทรัพย์บนหยังฮู้บ่
เออ เออ
บนสุดสีทองงาปทุมมา
โอ้
จังค่อยได้ถือกน้ำหมู่
เดี๋ยวมันเกมมันจะเฮีย
เออ
เอาพันดีๆพันดีๆ
เอาห้าแล้วห้าแล้ว
โอ้
พันพันเออ
ลักกี้สิมาแลนเป็นหมู่ล่ะ
เอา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 ไป
เออ
ห้าแล้วเจ๊ห้าแล้วเอาไป
ไปสู้ๆจ้อยแท้หุ่นดีแท้
นู่นนู่นวิ่งวิ่ง วิ่ง
อัน <laughs> ลักกี้แล่นนำเราไปไปลักกี้
หมาวิ่งตามแล้ว
ไปไปลักกี้ไป
ห้าแล้วครับ มาห้าแล้ว
ลักกี้งงลักกี้งงเฮ็ดหยังวะ
เอ้
เอ
ย
อ
ได้หกแล้ว
หกแล้ว เอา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 
เอาเอาไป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 
เอาเป็นกำลังใจให้เจ๊นุชนะครับผม เพราะว่า
โอ้ยแต่เดียวตูนเนาะตั้งว่าสิบสิบรอบ
แก้บนเนาะ
ด่าเฮียด่าเฮีย
อืม หกแล้วหกแล้วหกแล้ว
เอาใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้วกดไลค์กดแชร์เป็นจังได
เจ็ดรอบ
เจ๊
เอาเจ็ดแล้วเอา
ลอยลง เดี๋ยว เอาเอาสู้สู้
เจ็ดแล้วอีกสามอีกสาม
มื้อแลงนอนบ่รู้เมื่อ
แรงรับดีปันยัง
แปดแปด
เออแปดแล้ว
บ่ทันได้ฮอดอยู่บ่ทันได้แปด
เดี๋ยว เอาถึงนี่แปด
เอ้ย
เอาไหมแปด
แปดเออ เอา
จะเป็นจังไดผู้ใดอยากจ่อยมาบนเด้อ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
แล่นบ่ออก
เฮ้ยว่าซั่น
โงยแล้ว แปดแล้วนะครับผม
เอาค่อยๆสีซอกก่อนเจ้
แล่นบ่ออกแล้ว
เออ
ค่อยๆมาก็ได้บาดนี้ใกล้แล้วละ
อันนี้
เก้า
เก้าอีกรอบหนึ่งเจ๊อีกรอบหนึ่ง
เออ
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ให้เราพักหายใจยักบาด
เออ เออเอาอีกรอบเดียวที่
มันเป็นนักกีฬาเลย
เก้าแล้วบ่
เออ เก้าแล้วอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
โอ
โอ้
ยนัก้กีฬาทีมชาติเด้อบาทนี่เจ๊นุชส่งเข้าประกวดเจ๊นุช
เออ อืม
อุ้ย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 
เว้ยเจ้าก็ให้เจ๊นุชแลนคักเนาะ
เออ อืมเออเออ
สิ
เออเป็นจังไดสิบโอ้เป็นจังไดเจ๊เป็นจังได
บเย้ เป็นจังได
โอ้
เป็นจังได
เห็นดาวยังเห็นดาวยัง
ฮะ
โอ้ของแท้ของแท้
โอ้
ของแท้อีหลีเลยเฮ้ยของแท้
มีดาวบ่
โอ้
โอ
ยโอ้ย้โอ้ยโอ้ย
ย ครบเลยนะ
ฮะครบแล้วป่ะเจ๊
ของแท้ของแท้ของแท้
ฮะโอ
ของแท้ของแท้
เจ้าเห็น้ดาวบ่
เห็นดาวอยู่
เห็นดาวมือ
หลายดวงนี่ล่ะ
ได้ดวงมา
บ่
เอ้ย
โอ้
ผู้ใดสิมาบนคือเจ๊นุชก็ได้
โอ้ แมน
เออ
หุ่นดีกับบันนี้นะ
โอ้
บ่
แมน
โอ้
เอาอีก
ฮะ
มีอีก
เอาซองเอาแบบนี้มันมันแม่น
มีอีก
แมน
เนาะเจนุชเนาะ
มีอีกหลายงวด
เหลืออีกกี่งวดนะอีกเจ็ด
อีกเจ็ด
เจ็ดงวด
แมน
อีกเจ็ดงวด
เฮ้ย
โอ้เดี๋ยวนอนยัง
เป็นจังไดเจ๊เจ๊ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นอย่าพาเป็นลมลุก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เจ้า เจ้าเจ้าเจ้าแก้บน
โอ้ยผู้ใด
โอ้โห
ผู้ใดบ่แข็งพออย่าอย่าบ่นคือเจ๊นุชเด้อนอนรอรับทรัพย์บ่บัดนี้
โอ้ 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย้โอ้ย
โอ ยจะแม่นเพิ่นเมียหลาย
มามาวนวิ่งเนาะ
รอรับตังค์
งวดนี้บ่มันสองพันคูณสองพันพุ่นบ่
เออ
เอาลูกขึ้นมาบัดนี้เจ๊เออ
โอ้ย เอาลุกขึ้นครับลุกขึ้นเจลุกขึ้นโอ้เอากินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
เจนุช กินน้ำก่อนเจ้าเศร้าเมียก่อน
เออ
ของแท้
แสดงว่าปูเพิ่นมักจังซี่
โอ้ โอ้มักให้เจ๊นุชวิ่งเลยเนี่ย
เออ
มึงออกกำลังกายแล้วเราว่ามึงอ้วนเพิ่นว่า
เขา เออ
เออ
แกก็พูดว่ามึงวิ่งหลายรอบแล้วมึงวิ่งอย่างนี้บ้างอะนะ
เออ
เออ
เรามักให้บนเนาะเจ้เนาะอย่าฝากกินหลายเลยล่ะมันสิจุก
เออ
ห้องกระแลนเมื่อยๆ
เอา เอฟ ซี ครับ ดีใจกับเจ๊นุชด้วยนะครับผม
ค่ะผู้ใดรองวดหน้าพิมพ์รอเดี๋ยวนี้เลยจ้า
โอ้
ก็
พูดน่ะ
แม่นแม่นแม่นเนาะ
หามือหาเว้นก่อน
อุ้ยพูดน่ะ
ฮะเป็นจังได
จังสิเอาใหม่
ฮะ
เป็นจังได
เออก็โอเค
อืม
ขนลุกเลยวะ
ขนลุกเลย
บ่
อืม
อืม
เออฮู้แล้วล่ะ
โอ้
อืม
แกให้แก้บนให้แล้วเนาะอัน
แม่นแก้บน
อืม
นี้เจ๊นุชก็ทำ
ให้เราแล้ว สิบรอบแล้ว
สิบรอบ
เออ เอาเป็น
เฮ้ย
บ่แน่เที่ยวหน้าหาจะ
จั่งใด
จะเอาอีกเหรอ
มีอีก บ่แน่
จะวิ่งอีกใช่ไหม
เออเออเงาหน้าก็สิวิ่งให้คือเก่า
อืม
โอ
ให้มันถูกอีกเนาะ
้
แม่น
อืม
แต่ว่าสำหรับมื้อเฮ็ดพิธีเดี๋ยวสิขอเบิ่งมื้อดีๆก่อนเพราะว่ามันแล้วแต่มื้อเดะ
ครับ
เฮ็ดไวมันสิอั้นเนาะเจ้เนาะ
แม่นต้องใกล้ใกล้สิฮอดมื้อก่อน
เอฟซี ก็สิบ่ถูกนำเจ้าสิสร้างหยังเกาะ
ฮะ
เจ้าสิสร้างหยังเกาะ
อ้าอยากเฮ็ดให้เพิ่น
จะ
ย่าบ่
เออ
จะเอาย่ามาอยู่กับปู่เนาะ
สร้างย่าโอ
แม่นอยากเอาเรามาอยู่นำนะ
้
อ
คำเว้านั่นนะ
ื
ค่ะเพิ่นเลยสิให้สิบงวดเขามาแล้วสามงวดเนาะ
ม
แม่น
ค่ะ เพิ่นมักให้เพิ่นมักให้
อยากให้เพิ่นเอามาให้นำอยู่นำกันน่ะนะ
ครับผม
มาบนสร้างเนาะเจ้เนาะอันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ
แม่น แม่น
เจ๊นุชมาลางได้วันนี้
โอ้ เข้า เข้าเข้านะ
ไผว่าบ่เข้านี่
ตัดให้นะ
เชยผู้ใดว่าบ่เข้านี่
ไผว่าบ่เข้านี่บ่มีบุญแล้วล่ะบ่ต้องซื้อ
แม่นบ่ต้องซื้อบ่มีบุญอีหลี
<laughs> ได้ยกให้ดูหน่อย
ยกเบิ่ง
ยกให้ดูหน่อยเจ๊
ตัดให้เบิ่งปานนี้แหม
บ่ซื้อก็บ่มีบุญน่ะเบิ่งแหน่ให้เธอเลยอยู่
ผู้ใดบ่กลับก็จะบ่ต้องซื้อ
เออบ่รู้จัก
แสดงว่าบุญเจ้าบ่มีเออ
บ่กลับบ่บ่กลับก็
หันหันหันมาเนี่ยหันมองไม่เห็น
เขามาลางพร้อมเด้นี่แปดห้าห้าแปดมันออกห้าแปดเนาะ
เออ พู้นน่ะ
ถ้าใครไม่เห็นแสดงว่าไม่ได้ดูนะฮะ
แม่น
อืม
แนวทางของเจ๊นุชนะครับ
เออ
ผู้ใดบ่เห็นก็บ่มีบุญหั้นล่ะ
ผม ครับเอาพิมพ์รอไว้
พิมพ์รอไว้นะคะ ถือว่าเข้าเนาะค่ะเนาะ
เบอร์อะไรนะ
ศูนย์เก้าสองแปดหกหนึ่งแปดสองหนึ่งสี่ศูนย์เก้าสองแปดหกหนึ่งแปดสองหนึ่งสี่ add ไลน์เข้ามาได้เนาะค่ะ
ครับ
สำหรับผู้จะมาแก้บนมาบาหรือว่ามาบนเนาะค่ะเนาะก็ติดต่อมาหลังไมค์เนาะค่ะเนาะค่ะขอบคุณเจนุชค่ะ
ครับ ครับผม ครับอ่าขอบคุณเจ๊นุชครับ ขอบคุณครับ
เออ
เป็น